ขอต้อนรับสู่หมอภทรPodcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
น้ำส้มสายชู apple cider หรือที่เรียกกันติดปากว่า ACV โอ้โห ได้ยินกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ สรรพคุณนี่มาเต็มเลยนะ ทั้งช่วยเผาผลาญไขมัน ลดเบาหวาน หรือบางคนบอกว่าทำให้อายุยืนเลยก็มี เอ แล้วตกลงมันจะจริงแค่ไหนกันล่ะเนี่ย วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกทุกหลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้ เพื่อหาคำตอบไปด้วยกัน ใช่ครับ คำถามสำคัญมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ที่ได้ยินกันมาเนี่ย ตกลงว่า ACV มันเป็นยาวิเศษจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่กระแสฮิตๆในอินเทอร์เน็ตกันแน่ เอาล่ะ เรามาสวมบทนักสืบกันหน่อยดีกว่า มาแยกกันให้ออกเลยครับ ระหว่างคำกล่าวอ้างกับข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ โอเค ก่อนที่เราจะไปกันไกลกว่านี้เนี่ย เรามาเริ่มจากจุดที่ basic ที่สุดกันก่อนเลยครับ ไอ้เจ้า ACV ที่อยู่ในขวดที่เราเห็นกันเนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ จะบอกว่ามันไม่ใช่อาหารเสริมที่ซับซ้อนอะไรเลยนะ คือจริงๆ แล้วมันก็คือน้ำแอปเปิลหมักธรรมดาธรรมดานี่เองครับ แล้วหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้มันมีเรื่องราวมีสรรพคุณต่างๆ นานา ก็คือสารตัวเอกที่ชื่อว่ากรดอะเซติกนี่แหละ แล้วกระบวนการทำของมันนะ โหง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ มีแค่2 step เท่านั้นเอง คือ 1. เขาจะเอายีสต์ใส่ลงไปในแอปเปิลบด ยีสต์ก็จะไปกินน้ำตาล แล้วเปลี่ยนให้เป็นแอลกอฮอล์ก่อน จากนั้น step ที่ 2 ก็จะมีแบคทีเรียอีกชนิดหนึ่งเข้ามาจัดการเปลี่ยนแอลกอฮอล์นั้นให้กลายเป็นกรดอะซิติก จบเลย ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ ย้ำอีกทีนะครับว่ากรดอะซิติกนี่แหละ คือพระเอกของเรื่องทั้งหมดเลย มันเป็นตัวการที่ทำให้ ACV มีกลิ่นฉุนๆ มีรสเปรี้ยวจี๊ด และที่สำคัญคือ อาจจะมีผลดีต่อร่างกายของเรา ซึ่งเรากำลังจะไปเจาะลึกกันนี่แหละครับ ทีนี้มาถึงจุดที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยนะครับ คือค่า pH ของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3 เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่ามีความเป็นกรดสูงมากๆเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะ น้ำเปล่าคือ 7 กรดในแบตเตอรี่คือ 1 นี่อยู่ใกล้ฝั่งแบตเตอรี่เลยนะจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะมันจะกลับมามีบทบาทสำคัญมากๆ ตอนที่เราจะคุยกันเรื่องข้อควรระวัง โดยเฉพาะกับฟันของเราเลย เอาล่ะครับ ถึงเวลาของไฮไลท์แล้ว เรามาดูหลักฐานที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งที่สุดของ ACV กันเลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องการควบคุมน้ำตาลในเลือดครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่มันทำได้โดดเด่นแล้วก็น่าทึ่งที่สุดแล้ว เลข 25 ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ไม่ใช่ว่ามาจากการทดลองแค่งานเดียวนะ แต่มันคือจำนวนการทดลองทางคลินิก ที่เขารวบรวมมาวิเคราะห์ภาพใหญ่เลย หรือที่เรียกว่า Meta Analysis ซึ่งมีคนเข้าร่วมทดลองทั้งหมดเนี่ยมากกว่า 1,300 คน แล้วผลที่ได้ก็คือชัดเจนมากครับว่าการกิน ACV เนี่ยสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ตอนที่เราท้องว่างได้อย่างมีนัยยะสำคัญเลย โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เป็นเบาหวาน เอ แล้วมันทำงานยังไงล่ะ คำเปรียบเทียบนี้อธิบายได้เห็นภาพสุดๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะว่า ACV เนี่ยมันทำตัวเหมือนแป้นเบรก คือเจ้ากรดอะซิติก จะเข้าไปช่วยชะลอการทำงานของเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาล ผลก็คือแทนที่น้ำตาลในเลือดจะพุ่งปรี๊ดขึ้นไปหลังกินข้าว มันก็จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ แล้วก็ไม่สูงเท่าเดิมด้วย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ สมมติว่ามีคนสองคนกินเบเกิลเหมือนกันเป๊ะๆเลย คนที่ไม่ได้กิน ACV เข้าไปเนี่ย ระดับน้ำตาลอาจจะพุ่งไปถึง 180 เลยนะ แต่คนที่กิน ACV ก่อนมื้ออาหาร จุดพีคของน้ำตาลอาจจะอยู่ที่ประมาณ 140 เท่านั้นเอง เห็นไหมครับว่าต่างกันเยอะเลย ซึ่งอันนี้ต้องย้ำนะว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันรักษาโรคเบาหวานนะ แต่มันเหมือนเข้าไปช่วยลดภาระให้กับร่างกายของเราได้อย่างชัดเจนมากๆ แล้วมันไม่ได้มีแค่นั้นนะ ในระดับเซลล์ก็มีอีกกลไกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ลองจินตนาการว่าเซลล์กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเหมือนเป็นประตูที่ล็อกอยู่ แล้วอินซูลินก็คือกุญแจ ในภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยกุญแจมันจะไขยากมาก เหมือนแม่กุญแจมันขึ้นสนิมนะคะ เจ้ากรดอะซิติกเนี่ยแหละจะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนหยอดน้ำมันให้แม่กุญแจ พอหยอดแล้วเป็นไงครับ ประตูก็เปิดง่ายขึ้นทำให้เซลล์ของเราดึงน้ำตาลเข้าไปใช้ได้ดีขึ้นนั่นเอง เอาละครับ มาถึงหัวข้อที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่ นั่นก็คือเรื่องการลดน้ำหนัก แล้วก็คำกล่าวอ้างอื่น ๆ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เรามาดูกันแบบตรงไปตรงมาเลยดีกว่าครับ ว่ามันมีหลักฐานในมนุษย์มายืนยันเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหน พอเราไปดูหลักฐานจริง ๆ นะครับ ก็จะเห็นว่าสำหรับเรื่องลดน้ำหนักเนี่ย ผลที่ได้มันน้อยมากๆเลยครับ เรียกว่าเป็นแค่ตัวช่วยเสริมเล็ก ๆ น้อย ๆ เท่านั้นเอง แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลระยะยาวที่น่าเชื่อถือด้วย ส่วนเรื่องต้านการติดเชื้อกับเรื่องชะลอวัยเนี่ย หลักฐานที่เรามีอยู่ตอนนี้ มันยังอยู่ในขั้นทดลองในห้องแลบกับในสัตว์เท่านั้นเองครับ ยังไม่มีการยืนยันในมนุษย์เลยแม้แต่น้อย คือก็ต้องยอมรับนะครับว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยมีการใช้น้ำส้มสายชูเป็นยาฆ่าเชื้อเป็นพันๆปีแล้วจริง ๆ นะ อย่างที่ฮิปโปครติสบิดาแห่งการแพทย์ก็เคยใช้รักษาแผล แต่ต้องย้ำนะครับว่านั่นคือบริบทของยุคโบราณเลย ในยุคปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่มีการทดลองทางคลินิกในมนุษย์ ที่สามารถมายืนยันสรรพคุณด้านนี้ได้แบบชัดๆ เลยครับ โอเค เรารู้เรื่องประโยชน์ของมันไปแล้ว โดยเฉพาะเรื่องน้ำตาลในเลือด ทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือความเสี่ยงแล้วก็กฎในการใช้ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะใช้ ACV ยังไงให้ปลอดภัยที่สุด ข้อกังวลที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องฟันจำเรื่องค่า pH 2-3 ที่เราคุยกันตอนแรกได้ไหมครับ ความเป็นกรดที่สูงขนาดนั้นของ ACV เนี่ย มันสามารถกัดกร่อนเคลือบฟันของเราได้เลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าดื่มแบบเข้มข้นไม่เจือจาง แล้วที่น่ากลัวคือความเสียหายแบบนี้ มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นเลยนะครับ เอากลับคืนมาไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นวิธีที่จะป้องกันปัญหานี้ได้ ก็มี 3 ข้อง่าย ๆ เลยครับจำง่าย ๆ เลยนะ 1. คือต้องเจือจาง เสมอเลยนะ ผสมกับน้ำแก้วใหญ่ ๆ ไปเลย 2 คือป้องกันฟันของเราโดยการใช้หลอดดูด เพื่อลดการสัมผัสโดยตรง และ 3 คือจับเวลาให้ถูกครับ ก็คือดื่มก่อนมื้ออาหารที่มีพวกแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั่นเอง แล้วปริมาณที่เหมาะสมล่ะ ควรจะกินเท่าไหร่ดีคำตอบจากงานวิจัยส่วนใหญ่ก็คือ ไม่เกิน 1 ช้อนโต๊ะครับ หรือประมาณ 15 มิลลิลิตรต่อวัน นี่คือปริมาณที่เขาใช้ในการศึกษากัน แล้วก็ต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า เรายังไม่มีข้อมูลความปลอดภัยในระยะยาวๆเลยนะ ที่นานเกิน 12 สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยยังไม่มีใครรู้ เอาละครับ มาถึงบทสรุปกันแล้ว ถ้าจะให้พูดแบบฟันธงในประโยคเดียวเลยก็คือ ACV เนี่ยเป็นแค่เครื่องมือตัวช่วยเล็กๆนะครับ ไม่ใช่ยาวิเศษแต่อย่างใด สรุปจากหลักฐานทั้งหมดที่เราดูกันมานะครับ ACV ถือเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์นะ ราคาไม่แพงแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยด้วย ถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็ในระยะเวลาที่ไม่นานเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่มีความกังวลเรื่องภาวะดื้อต่ออินซูลิน อย่างเช่นกลุ่มเสี่ยงเบาหวาน หรือคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้ว และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ ผลลัพธ์เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันช่วยได้เนี่ย มันคุ้มค่าพอที่จะทำให้เราต้องสร้างมันขึ้นมาเป็นนิสัยในทุกๆ วันหรือเปล่าคำตอบนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับเป้าหมายด้านสุขภาพของแต่ละคนแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ เรียกว่าอยู่ในกระแสเลยก็ว่าได้นะฮะ น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือที่เรียกกันติดปากว่า Apple Cider Vinegar ACV นั่นแหละครับ คือหลายคนน่าจะเคยได้ยิน หรือบางทีอาจจะลองใช้กันมาบ้างแล้วด้วยซ้ำเพราะข้อมูลเกี่ยวกับสรรพคุณนี่ โอ้โห เยอะมาก ทั้งในเน็ต ทั้งแบบว่าบอกต่อๆกันมา ช่วยเผาผลาญไขมันบ้างละควบคุมน้ำตาลในเลือด ต่อต้านเชื้อโรค หรือแม้กระทั่งช่วยให้อายุยืนขึ้นก็มี ผมจำได้เลยตอนเรียนหมอนะ ตอนนั้นมอง ACV เหมือน ภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือพวกการรักษาทางเลือกที่แบบ ยังไม่มีหลักฐานชัดๆ มารองรับเท่าไหร่ คำถามสำคัญวันนี้เลยก็คือ สรุปแล้วเนี่ย ACV มันเป็นยาวิเศษจริงอย่างที่เขาว่ากัน หรือว่าเป็นแค่กระแส วันนี้เราจะมาคุยกันให้เคลียร์ เจาะลึกข้อมูลงานวิจัยล่าสุดเลย มาแยกกันดูว่าอะไรจริง อะไรแค่เชื่อต่อๆกันมา แล้วก็ที่สำคัญเลยมีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องรู้บ้าง
ค่ะ ก็เริ่มกันที่ว่า ACV คืออะไรก่อนเนาะ จริง ๆ แล้วกระบวนการทำก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยค่ะ มันก็คือเอาง่ายๆ น้ำแอปเปิลหมักเนี่ยแหละค่ะ เริ่มจากบดแอปเปิลคั้นเอาน้ำ แล้วก็เติมยีสต์ลงไป ยีสต์ก็จะเข้าไปกินน้ำตาลในแอปเปิลนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์ก่อน คล้ายๆ กับทำเบียร์ทำไวน์เลยค่ะ จากนั้นก็จะมีแบคทีเรียอีกกลุ่มเข้ามาค่ะ ที่ชื่ออะซิโตแบคเตอร์กลุ่มนี้แหละค่ะ ที่จะเปลี่ยนแอลกอฮอล์ต่อให้กลายเป็นกรดอะซิติก หรือ acetic acid ซึ่งเจ้านี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้ ACV มีกลิ่นฉุนๆ เปรี้ยวๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหลักที่เราเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับประโยชน์สุขภาพต่างๆ ที่เราจะคุยกันต่อไปเนี่ยแหละค่ะ อีกเรื่องที่ต้องรู้ไว้เลยคือเรื่องความเป็นกรดนะคะ ค่า pH ของ ACV เนี่ยจะอยู่ประมาณ 2-3
โห เปรี้ยวจัดเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ กรดค่อนข้างแรงเลย ถ้าเทียบกับน้ำเปล่าที่เป็นกลาง pH 7 หรือกรดในกระเพาะเราที่ประมาณ 1.5 ถึง 3.5 ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลย ซึ่งประเด็นเนี้ยจะสำคัญมากตอนที่เราพูดถึงข้อควรระวัง โดยเฉพาะผลต่อฟันหรือคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนค่ะ
โอเคครับ เข้าใจพื้นฐานแล้ว ทีนี้มาเข้าเรื่องหลักกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่ดูเหมือนจะมีงานวิจัยรองรับเยอะสุดเลยใช่ไหมครับ เรื่องผลต่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้ถือเป็นจุดแข็งหรือว่าเป็นด้านที่ข้อมูลค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันมากที่สุดแล้วค่ะ มีงานวิจัยดีๆ แบบ RCTs เยอะพอสมควรเลย แล้วก็ที่สำคัญคือมีการวิเคราะห์แบบ Meta Analysis ล่าสุดออกมา อันนี้คือเขารวบรวมผลจาก25 การทดลองทางคลินิกเลยนะคะ คนเข้าร่วมเป็นพันกว่าคน ผลสรุปเนี่ยชี้ชัดเลยว่า การกิน ACV ช่วยลดระดับน้ำตาลตอนอดอาหารได้จริง ลดน้ำตาลสะสม หรือ HbA1c ได้ด้วย
อ๋อ ลดน้ำตาลสะสมได้ด้วย
ค่ะ แล้วก็ยังช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลย โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นเบาหวานชนิดที่ 2 หรือว่ามีภาวะอ้วนร่วมด้วยค่ะ
โห ผลลัพธ์น่าสนใจมากเลยครับ แล้วกลไกมันทำงานยังไง ทำไมกรดอะซิติกมันถึงช่วยเรื่องน้ำตาลได้ครับ
ค่ะ มีหลายกลไกที่อธิบายได้นะคะ อย่างแรกที่ค่อนข้างชัดเจนเลยคือกรดอะซิติกเนี่ย มันทำตัวเหมือนเป็นเบรกอ่อนๆ ในระบบย่อยอาหารเราค่ะ มันจะเข้าไปชะลอการทำงานของเอนไซม์บางตัวที่ย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาล
อ๋อ เหมือนไปขัดขวางนิดหน่อย
ใช่ค่ะ ผลก็คือแป้งมันจะถูกย่อยช้าลง น้ำตาลก็จะค่อยๆ ถูกดูดซึมเข้าเลือด ไม่พุ่งปรี๊ดหลังกินข้าว โดยเฉพาะมื้อที่แป้งเยอะๆ นี่เห็นผลชัดค่ะ
นึกภาพตามเลยครับ เหมือนกับว่าสมมติเรากินข้าวมื้อใหญ่ ๆ ปกติน้ำตาลอาจจะพุ่งจาก 90 ไป 180 พรวดเดียว แต่ถ้ามี ACV ช่วยมันอาจจะค่อยๆ ขึ้นไปแค่ 140 หรือ 150 อะไรแบบนี้ ลดความแรงของการสวิงลง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย คือมันไปลด glycemic load หลังมื้ออาหารนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในระดับเซลล์เนี่ยกรดอะซิติกก็มีผลที่น่าสนใจอีก อย่างแรกคือมันช่วยเพิ่มความไวของเซลล์ต่ออินซูลินค่ะ โดยเฉพาะที่เซลล์กล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นตัวหลักเลยที่ดึงน้ำตาลไปใช้
เพิ่มความไวต่ออินซูลินหมายความว่าไงครับ
คือลองนึกภาพนะคะ อินซูลินเหมือนกุญแจ เซลล์เหมือนประตูที่มีแม่กุญแจ ในคนที่มีภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยแม่กุญแจมันอาจจะฝืดๆหรือน้อยลง กุญแจก็เลยไขเปิดประตูยาก น้ำตาลก็เลยเข้าเซลล์ไม่ได้ ค้างอยู่ในเลือดสูง กรดอะซิติกเนี่ยดูเหมือนจะไปช่วยให้ กระบวนการส่งสัญญาณของอินซูลินมันดีขึ้น คล้ายๆ ไปหยอดน้ำมันให้แม่กุญแจทำให้เซลล์เปิดรับน้ำตาลได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ทำให้เซลล์ตอบสนองดีขึ้นนั่นเอง
ค่ะ แล้วก็มีกลไกที่เกี่ยวกับตับด้วยค่ะ คือปกติตับเราจะผลิตน้ำตาลออกมาเมื่อร่างกายต้องการใช่ไหมคะ แต่ในคนที่เป็นเบาหวานหรือดื้ออินซูลินเนี่ย ตับอาจจะทำงานผิดปกติ คือสร้างน้ำตาลออกมาเยอะเกิน ทั้งๆที่น้ำตาลในเลือดก็สูงอยู่แล้ว
อ้าว ยิ่งแย่ไปกันใหญ่เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ก็มีหลักฐานว่ากรดอะซิติกเนี่ยอาจจะช่วยลดการผลิตน้ำตาลส่วนเกินจากตับตรงนี้ได้ด้วย ซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้น้ำตาลตอนอดอาหารมันลดลง และอีกกลไกที่ มีการศึกษาเยอะเหมือนกัน คือกรดอะซิติกสามารถไปกระตุ้นเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่า AMPK ค่ะ
AMPK
ค่ะ AMP activated protein kinase เอนไซม์ตัวนี้อยู่ในเซลล์ทั่วร่างกายเลยโดยเฉพาะกล้ามเนื้อ มันเหมือนเป็นสวิตช์ใหญ่ ควบคุมพลังงานในเซลล์เลยค่ะ พอ AMPK ถูกกระตุ้น มันจะส่งสัญญาณให้เซลล์เนี่ยเอาน้ำตาลกับไขมันไปเผาเป็นพลังงานมากขึ้น แล้วก็ลดการเก็บสะสมลง ผลมันจะคล้ายๆ กับเวลาเราออกกำลังกายสม่ำเสมอเลยค่ะ
เฮ้ย น่าสนใจมาก
ที่น่าสนใจกว่านั้นคือกลไกกระตุ้น AMPK เนี่ย มันเป็นช่องทางเดียวกับที่ยาเบาหวานที่ใช้กันเยอะๆ อย่างเมทฟอร์มินออกฤทธิ์ด้วยนะคะ
โห ฟังดูดีมากเลย มีกลไกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แถมยังคล้ายยาเมทฟอร์มินอีก แสดงว่าศักยภาพมันก็น่าจะดีสิครับ แต่ทำไม มันถึงยังไม่ถูกเอามาใช้ในวงการแพทย์แบบจริงจังล่ะครับ ถ้ามันดีขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือต้องเข้าใจว่าถึงแม้กลไกมันจะดูดีดูน่าสนใจหรือคล้ายยาเนี่ย แต่ขนาดของผลหรือ Effect Size ที่เกิดขึ้นจริง ๆ จากการกิน ACV ในปริมาณที่เราแนะนำกันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ แรงเท่ากับการใช้ยาโดยตรงนะคะ อย่างงาน Meta Analysis ที่เล่าไป ถึงแม้จะบอกว่าผลมันมีนัยสำคัญทางสถิติ คือเห็นความแตกต่างชัดเจน แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ การลดลงของน้ำตาลหรือ HbA1c เนี่ยอาจจะอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้น ไม่ได้มากมายขนาดจะมาแทนยาหลักได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีผลจริงแต่ไม่ได้แรงเท่ากินยา
ใช่ค่ะ มันเลยถูกมองมันแค่ตัวช่วยเสริมมากกว่าจะเป็นยารักษา ที่สำคัญคือผลลัพธ์ในแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันด้วยค่ะ
ชัดเจนครับ สรุปคือ ACV ไม่ใช่ยาวิเศษ รักษาเบาหวาน แต่ว่าด้วยกลไกหลาย ๆ อย่างที่ว่ามา โดยเฉพาะเรื่องชะลอการดูดซึมน้ำตาล เพิ่มความไวอินซูลิน มันก็ดูเหมือนจะมีประโยชน์ในการช่วยจัดการน้ำตาลหลังมื้ออาหารได้ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงหรือคนที่มีปัญหาดื้ออินซูลินอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ งั้นไปต่อประเด็นถัดไปที่ฮิตไม่แพ้กันเลย เรื่องลดน้ำหนัก อันนี้เป็นยังไงบ้างครับ หลักฐานแน่นพอไหม
เรื่องลดน้ำหนักนี่ก็มีงานวิจัยอยู่บ้างนะคะ มี RCT ที่น่าสนใจอันนึงจากญี่ปุ่นทำเมื่อปี 2009 ค่ะ ขอให้คนที่มีภาวะอ้วนเนี่ยดื่มเครื่องดื่มที่ผสมน้ำส้มสายชู เทียบกับกลุ่มที่ดื่มยาหลอกทุกวันเลยนะ เป็นเวลา 12 สัปดาห์หรือ 3 เดือน ผลก็คือกลุ่มที่ดื่มน้ำส้มสายชูเนี่ยน้ำหนักตัวลดลง เส้นรอบเอวลด มวลไขมันก็ลดลงเล็กน้อย แต่ว่ามีนัยสำคัญทางสถิติเมื่อเทียบกับกลุ่มยาหลอกค่ะ
ลดลงประมาณเท่าไหร่เหรอครับ
กลุ่มที่ได้กรดอะซิติกเยอะหน่อย ลดได้เฉลี่ยเกือบเกือบ2กิโลกรัมค่ะใน 3 เดือน กลุ่มที่ได้น้อยลงมาหน่อย ก็ลดไปประมาณโลนิดๆค่ะ 1.2 กิโลกรัม
โห 3 เดือนลดเกือบ 2 โล ฟังดูก็ไม่เลวนะครับ
ค่ะ ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ แต่ว่าพอเรามองภาพรวมเอาผลจากหลาย ๆ งานวิจัยมารวมกัน มาวิเคราะห์ใหม่ใน systematic reviews หรือ meta analysis ล่าสุดเนี่ย ข้อสรุปมันยังเหมือนเดิมค่ะ คือหลักฐานณปัจจุบันยังไม่พอค่ะ ที่จะสนับสนุนให้ใช้ ACV เพื่อลดน้ำหนักแบบจริง ๆ จัง ๆ
อะทำไมแล้วล่ะครับ ทั้งที่มีงานวิจัยที่เห็นผลอยู่บ้างใช่ไหมเหรอ
คือปัญหามันอยู่ที่ข้อจำกัดของงานวิจัยเดิมๆค่ะ ส่วนใหญ่เป็นงานวิจัยขนาดเล็ก คนเข้าร่วมน้อยไประยะเวลาศึกษาก็สั้นไป ส่วนใหญ่ก็แค่ 12 สัปดาห์นี่แหละค่ะ มันบอกผลระยะยาวไม่ได้ แล้วก็วิธีการศึกษาก็ต่างกันเยอะ กลุ่มคนที่ศึกษาก็ต่างกัน ปริมาณ ACV ที่ใช้ก็ไม่เท่ากัน ที่สำคัญคือการควบคุมปัจจัยอื่นที่มีผลกับน้ำหนัก เช่นคุมอาหารไหมออกกำลังกายหรือเปล่า ตรงนี้มันคุมได้ไม่ดีพอค่ะ
อ๋อ เลยไม่แน่ใจว่าที่ลดลงเนี่ย เพราะ ACV จริง ๆ หรือเพราะอย่างอื่นกันแน่
ใช่ค่ะ ผลที่เห็นมันก็น้อยมากๆด้วยซ้ำทำให้ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็เลยยังไม่แนะนำให้ใช้ ACV เป็นตัวหลักในการลดน้ำหนักค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปคืออาจจะพอมีผลบ้างนิดหน่อยจริง ๆ แต่หลักฐานโดยรวมยังอ่อนมาก ยังห่างไกลคำว่าตัวช่วยลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพ ก็แปลกดีนะครับที่เรื่องนี้ยังฮิตอยู่ อาจจะเพราะมันง่ายมั้ง หาซื้อง่าย ราคาไม่แพง คนก็เลยหวังว่าจะช่วยได้ง่าย
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีผลทางอ้อมเล็ก ๆ น้อยๆ เช่น บางคนบอกว่าดื่มแล้วรู้สึกอิ่มเร็วกว่าเดิมนิดหน่อย ก็อาจจะทำให้กินน้อยลงไปบ้าง แต่ผลตรงนี้ก็ยังไม่ชัดเจนค่ะ ไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกคน
ครับผม งั้นประเด็นถัดไปที่ได้ยินบ่อยๆ เหมือนกันคือเรื่องฆ่าเชื้อต่อสู้กับการติดเชื้อ อันนี้ข้อมูลเป็นไงบ้างครับ นึกถึงสมัยก่อนเขาก็ใช้น้ำส้มสายชูทำความสะอาดกันอยู่แล้วนะ
ใช่เลยค่ะ เรื่องใช้ฆ่าเชื้อนี่มีมานานแล้ว ในทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนะคะ ถ้าเป็นการทดลองในห้องแลบหรือ in vitro เนี่ย ชัดเจนเลยค่ะว่า ACV กับกรดอะซิติก มีฤทธิ์ยับยั้งการโตของเชื้อจุลินทรีย์ได้หลายตัวเลย ทั้งแบคทีเรียอย่างอีโคไลที่ทำให้ท้องเสีย Staphylococcus aureus ที่ทำให้ติดเชื้อตามผิวหนัง หรือแม้แต่สายพันธุ์ดื้อยา MRSA นะคะ Pseudomonas ก็ด้วย แล้วก็เชื้อราอย่างแคนดิดาที่ทำให้เกิดเชื้อราในช่องคลอดหรือในปากก็โดนยับยั้งได้เหมือนกันค่ะ ผลในหลอดทดลองนี่ค่อนข้างดีเลย
ฟังดูดีมากเลยครับในหลอดทดลอง แต่คำถามเดิมเลย แล้วมันแปลผลมาสู่การใช้ในตัวคนเราจริง ๆ ได้ไหมครับทำไมสิ่งที่ฆ่าเชื้อในจานทดลอง พอมากินเข้าไปอาจจะไม่ได้ผลเหมือนเดิม
นี่แหละค่ะคือประเด็นสำคัญเลย การที่สารอะไรสักอย่างมันฆ่าเชื้อได้ในจานเพาะเลี้ยง หรือบนพื้นผิวเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าพอกินเข้าไปแล้วมันจะไปออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อข้างในร่างกายเราได้เหมือนกัน มันมีปัจจัยต่างๆ เยอะมากเลยค่ะ เช่น อย่างแรกเลยคือ ความเข้มข้น ในหลอดทดลองเราอาจจะใช้แบบเข้มข้นเลย แต่พอดื่มเข้าไปปุ๊บ มันโดนน้ำลายน้ำย่อยอะไรต่างๆ เจือจางหมด ความเข้มข้นมันลดลงไปเยอะมากค่ะ
อ๋อ มันเจือจางลงไปเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วสภาพแวดล้อมในร่างกายเรามันก็ซับซ้อนกว่าเยอะ มี pH ต่างกัน มีเอนไซม์ มีอะไรต่างๆ ที่อาจจะไปลดฤทธิ์ของกรดอะซิติกได้ แล้วพอถูกดูดซึมเข้าเลือดไปแล้ว มันก็กระจายไปทั่วร่างกายอีก ความเข้มข้นที่จะไปถึงตรงที่ติดเชื้อจริง ๆ เนี่ย อาจจะน้อยเกินไปจนฆ่าเชื้อไม่ได้แล้วค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันไม่เหมือนกับการเอาไปลาดใส่เชื้อโดยตรงในจานทดลอง
ถูกต้องค่ะ แล้วตำแหน่งที่ติดเชื้ออีกล่ะคะ ถ้าติดเชื้อในอวัยวะข้างในลึกๆ การดื่ม ACV มันอาจจะไปไม่ถึงเลยก็ได้ ด้วยเหตุผลพวกนี้แหละค่ะทำให้จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีงานวิจัยดีๆ ในคนที่น่าเชื่อถือพอจะมายืนยันได้ว่า การดื่ม ACV เนี่ยมันช่วยรักษาหรือป้องกันการติดเชื้อต่างๆ ภายในร่างกายได้จริง ๆ ดังนั้นเรื่องสรรพคุณด้านนี้ก็เลยยังขาดหลักฐานในคนรองรับอยู่ค่ะ
ชัดเจนมากครับ อธิบายความต่างระหว่างผลในแลบกับในคนได้ดีเลย สรุปคือฤทธิ์ฆ่าเชื้อในหลอดทดลองมีจริง แต่ยังไม่มีหลักฐานว่ามันจะช่วยรักษาการติดเชื้อในคนได้จริงๆ
ค่ะ
อีกเรื่องที่เห็นแชร์กันเยอะเลย โดยเฉพาะในกลุ่มคนรักสุขภาพ สายชะลอวัย คือเรื่องประโยชน์ด้านอายุยืน anti aging อันนี้แหละครับ จริงแค่ไหน
สำหรับเรื่องชะลอวัยอายุยืนอันนี้ต้องบอกว่า หลักฐานยิ่งน้อยลงไปอีกค่ะ คือมันจำกัดอยู่แค่ในสัตว์ทดลองตัวเล็กๆ อย่างพวกหนู หรือหนอนตัวกลมๆที่ชื่อ C. elegans แล้วก็เป็นการทดลองในระดับเซลล์หรือในหลอดทดลองเท่านั้นเลย ยังไม่มีการศึกษาในคนเลยแม้แต่งานเดียวค่ะ
อ้าวเหรอครับ มีแค่ในสัตว์ทดลองเองเหรอ
ใช่ค่ะ อย่างเช่น เขาไปศึกษาในหนูแก่ๆ แล้วพบว่ากรดอะซิติกอาจจะมีผลกับยีนที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อฝ่อ หรือการทำงานของไมโทคอนเดรียที่มันจะเสื่อมไปตามอายุ หรือศึกษาในหนอน C. elegans แล้วพบว่ามันอาจจะอายุยืนขึ้นนิดหน่อย หรือมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องเซลล์ประสาทในแบบจำลองโรคสมองเสื่อมในสัตว์อะไรทำนองนี้ค่ะ แต่ที่ต้องย้ำมากๆเลยคือ ผลในสัตว์ทดลองพวกนี้เอามาสรุปกับคนไม่ได้เลยนะคะ ร่างกายคนเรากระบวนการแก่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นณตอนนี้คือไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือในคนเลย มาสนับสนุนว่า ACV ช่วยชะลอแก่หรือทำให้อายุยืนได้ เรื่องนี้ยังห่างไกลมากค่ะ
เข้าใจเลยครับ เรียกว่าเป็นประเด็นที่ ห่างไกลจากความจริงในคนมากสุดเลยในบรรดาเรื่องที่เราคุยกันมา เป็นเรื่องความหวังการตลาดมากกว่าวิทยาศาสตร์ตอนนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เอาล่ะครับ เราไล่เรียงสรรพคุณต่างๆ มาพอสมควรแล้ว ทีนี้มาถึงเรื่องที่อาจจะสำคัญที่สุดเลย แต่คนอาจจะมองข้ามไปคือ เรื่องความปลอดภัยครับ อันนี้มีอะไรต้องกังวลหรือระวังเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ข้อกังวลหลักเลยนะคะที่ชัดเจนสุดแล้วก็มีหลักฐานค่อนข้างดีเลยคือผลกระทบต่อเคลือบฟันค่ะ
อ๋อ เรื่องฟันสึกนี้เอง
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกไปว่า ACV มันมีความเป็นกรดสูงมาก pH 2-3 เนี่ยการที่ฟันเราสัมผัสกับกรดระดับนี้บ่อยๆ โดยตรงมันกัดกร่อนเคลือบฟันได้ค่ะ เคลือบฟันเป็นชั้นนอกสุดที่แข็งๆปกป้องฟันเราอยู่ พอมันโดนกัดกร่อนบ่อยๆ ก็จะบางลงอ่อนแอลงนำไปสู่ปัญหาฟันผุ เสียวฟัน ฟันสึกได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้าดื่มแบบเข้มข้นไม่เจือจาง หรือดื่มเสร็จแล้วไปแปรงฟันทันที อันนี้ยิ่งเสี่ยงเลยค่ะ
เรื่องฟันนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ แล้วมีคำแนะนำไหมครับว่าควรกินยังไงให้ปลอดภัยขึ้น ปริมาณเท่าไหร่ผสมยังไงดี
ค่ะ ก็มีคำแนะนำที่พอจะอิงตามงานวิจัยส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันแล้วไม่ค่อยเจอผลข้างเคียงรุนแรงในระยะสั้นนะคะ คือปริมาณเนี่ยไม่ควรเกินวันละ 1-2 ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ 15-30 ml ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะแนะนำให้เริ่มน้อยๆก่อน เช่น 1 ช้อนชา 5 ml ถึง 1 ช้อนโต๊ะ 15 ml ต่อวันก็พอ แล้วก็หัวใจสำคัญเลย ต้องเจือจางค่ะ อันนี้ย้ำเลย ห้ามดื่มเพียวๆเด็ดขาด ต้องผสมในน้ำเปล่าแก้วใหญ่ๆเลย อย่างน้อยก็ 240 ถึง 300 ml หรือประมาณ 8-10 ออนซ์ก่อนดื่มเสมอ
ต้องเจือจางเยอะๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนเวลาดื่ม ถ้าอยากหวังผลเรื่องคุมน้ำตาล ก็แนะนำดื่มก่อนมื้ออาหาร โดยเฉพาะมื้อที่มีแป้งเยอะๆ แต่ถ้าใครดื่มก่อนแล้วรู้สึกไม่สบายท้อง ปวดท้อง ก็อาจจะลองปรับเป็นดื่มพร้อมอาหารหรือหลังอาหารแทนก็ได้ค่ะ แล้วก็วิธีดื่มนะคะ เพื่อลดการสัมผัสกับฟันโดยตรง ก็แนะนำให้ใช้หลอดดูดค่ะ พยายามให้เครื่องดื่มมันผ่านเข้าคอไปเลย สัมผัสฟันให้น้อยที่สุด พอหลังจากดื่มเสร็จแล้วก็ให้บ้วนปากด้วยน้ำเปล่าสะอาดสะอาดเพื่อล้างกรดที่อาจจะค้างอยู่แต่อย่าเพิ่งแปรงฟันทันทีนะคะ ควรรออย่างน้อยสัก 30 นาที ให้เคลือบฟันมันได้คืนสภาพก่อนค่อยแปรงค่ะ
อ๋อ มีเทคนิคเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช้หลอด บ้วนปาก รอค่อยแปรง
ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องฟันแล้วผลข้างเคียงอื่นที่อาจจะเจอได้ในบางคนก็คือ อาการไม่สบายท้อง คลื่นไส้หรือแสบร้อนกลางอก อันนี้ก็เพราะกรดมันอาจจะไประคายเคืองเยื่อบุหลอดอาหารหรือกระเพาะอาหารได้ โดยเฉพาะคนที่ มีโรคกรดไหลย้อนเกิดอยู่แล้วเนี่ย การดื่ม ACV อาจจะไปกระตุ้นให้อาการมันแย่ลงได้ในบางคนค่ะ
แล้วความรุนแรงของผลข้างเคียงพวกนี้ล่ะครับ มันอันตรายไหม
ส่วนใหญ่จากงานวิจัยนะคะ ที่ใช้ในปริมาณที่แนะนำแล้วก็มักจะศึกษาไม่เกิน 12 สัปดาห์เนี่ยก็ไม่ค่อยมีรายงานผลข้างเคียงที่รุนแรงค่ะ หรือถ้ามีก็ไม่ต่างจากกลุ่มที่ได้ยาหลอกเท่าไหร่ อันนี้ก็อาจจะพอเป็นข่าวดีได้บ้างค่ะ
แสดงว่าถ้าใช้ถูกวิธี ในระยะสั้นๆ ก็น่าจะพอปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่ที่น่าห่วงคือผลระยะยาว
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นคือข้อจำกัดใหญ่มากๆเลย คือเรายังไม่มีข้อมูลเลยค่ะ เรื่องความปลอดภัยของการกิน ACV เป็นประจำนานๆ เกิน 3 เดือนหรือ 12 สัปดาห์ เราไม่รู้เลยว่าการได้รับกรดอะซิติกทุกวันวันๆเป็นปีๆเนี่ย มันจะส่งผลเสียอะไรกับร่างกายในระยะยาวหรือเปล่า เช่นกับกระดูก กับระดับโพแทสเซียมในเลือด หรือกับอวัยวะอื่นๆ ดังนั้นถึงแม้ระยะสั้นจะดูโอเค แต่ระยะยาวยังมีความไม่แน่นอนสูงมากค่ะ
เป็นประเด็นที่ต้องระวังจริง ๆ ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือถ้าใครมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เช่น โรคไต กระดูกพรุน หรือกินยาบางอย่างอยู่ โดยเฉพาะยาขับปัสสาวะ ยาเบาหวาน หรือยาโรคหัวใจบางตัว ควรปรึกษาหมอหรือเภสัชกรก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มกิน ACV เป็นประจำ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะไม่ไปตีกับยา หรือกระทบการรักษาหลัก อย่าคิดว่า เอ๊ะ ของธรรมชาติน่าจะปลอดภัยเสมอไป ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำเรื่องความปลอดภัยครับ ละเอียดและสำคัญมาก ๆ เลย สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้ น้ำส้มสายชูหมักจาก Apple หรือ ACV เนี่ยสรุปว่าไม่ใช่ยาวิเศษครอบจักรวาลอย่างที่อาจจะเข้าใจกันนะครับ ประโยชน์ที่ดูจะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับค่อนข้างชัดเจนที่สุด ก็คือด้านการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหลังมื้ออาหาร อันนี้อาจจะมีประโยชน์เสริมสำหรับคนที่มีภาวะดื้ออินซูลิน เป็นเบาหวานชนิดที่ 2 หรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องลดน้ำหนัก หลักฐานยังอ่อนมาก ผลก็น้อยไม่พอจะแนะนำเป็นตัวหลักได้ เรื่องต่อต้านเชื้อโรค ก็มีฤทธิ์แค่ในหลอดทดลอง ยังพิสูจน์ในคนไม่ได้ แล้วเรื่องชะลอวัย อายุยืน อันนี้ยิ่งห่างไกลเลย มีแค่ในสัตว์ทดลองเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต้องย้ำเรื่องความปลอดภัยมาก ๆ การใช้ให้ถูกวิธี ทั้งปริมาณ การเจือจาง การใช้หลอดสำคัญมากถ้าจะลองใช้นะคะ ถึงแม้ ACV จะหาซื้อง่าย ราคาไม่แพง ดูเหมือนจะปลอดภัยในระยะสั้น แต่การขาดข้อมูลระยะยาวก็ยังเป็นข้อจำกัดใหญ่ที่ต้องคิดถึงเสมอ จากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ในข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ การแนะนำให้ใช้ ACV เนี่ยก็เลยมักจะจำกัดอยู่ในกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องดื้ออินซูลิน หรือต้องการตัวช่วยเสริมเรื่องคุมน้ำตาลหลังอาหารเท่านั้นจริง ๆ ค่ะ ด้านอื่นๆ นี้ยังยากที่จะแนะนำอย่างมั่นใจได้ในตอนนี้
เป็นข้อสรุปที่clear cut ชัดเจนบนพื้นฐานของหลักฐานจริง ๆ ครับ ทีนี้ก่อนจะจบกันไปมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ คือในเมื่อกรดอะซิติกมันคือตัวสำคัญที่ให้ประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องน้ำตาลใช่ไหมครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วกรดอะซิติกเนี่ยมันก็มีอยู่ในน้ำส้มสายชูชนิดอื่น ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มสายชูจากข้าวไวน์ vinegar หรือจากมอลต์พวกนี้ก็มีกรดอะซิติกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีเหมือนกัน
คำถามคือ แล้วน้ำส้มสายชูชนิดอื่น มันอาจจะมีประโยชน์คล้ายๆ ACV หรือเปล่า ทำไม ACV มันถึงดังกว่าเพื่อนล่ะ หรือว่าความเป็น Apple เองมันมีอะไรพิเศษซ่อนอยู่ มีสารอื่นเช่นพวกโพลีฟีนอลหรืออะไรบางอย่าง ที่มันทำงานเสริมกันกับกรดอะซิติก หรือมีประโยชน์ที่วิทยาศาสตร์ยังไม่รู้
นั่นสิค่ะ น่าคิดเหมือนกัน
ก็น่าสนใจนะครับ อาจจะเกี่ยวกับการตลาด รสชาติ หรืออาจจะมีอะไรจริง ๆ ก็ได้ ใครจะรู้ ทิ้งไว้เป็นคำถามให้ลองไปหาข้อมูลกันต่อ หรือลองคิดกันดูเล่น ๆ นะครับ